ไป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 
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
อ้อมไปด้านหลัง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
รายงานสถานภาพเดี๋ยวนี้
ครับผม
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เดี๋ยวคุ้มกันปีกด้วยไป
ไอ้ลูกหมาเอ้ย อยากฆ่าทหารเหรอฮะ
หลบไป
ผมโดนยิง
เข้าประจำที่
ผมจะนำเองรายงานเข้ามา
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
แทรกซึมเข้าไป และกำจัดพวกมันซะ
ถอยก่อน
ซ้าย25 Uncle Baker one ซ้าย25ลด50ยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน
ทราบแล้ว Uncle Baker one 147
ล้อมพวกมัน
เอาละไปจัดการมันได้แล้วตกลงนะ
รบเพ่นกันดีกว่านะ
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เอาละพักพวกไปต่อ เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้วเจอกันที่จุดนัดพบ
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน เอาล่ะพวกคุณขอให้อยู่ตรงนี้นะ ผมจะไปคนเดียว
กลับมารวมกลุ่มช่วยตัวประกันได้แล้ว
ทราบแล้ว
รอบนี้เสมอกันพวกเราเกาะกลุ่มกันเอาไว้
แม่งบ้าชิบหายเลย
เอาแล้วเข้าประจำที่จำที่ได้ไหม
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่